ปอกละ อีกลูก อีกลูกก็นิ่มนี่ นี่งอมเลยเนี่ย ลูกนี้ก็งอมเลย โห ปอกหมดทั้งสองลูก ใส่ตู้เย็น ตรงนี้ก็ โอ้โห เนื้อ เนื้อแยะ แตก โอ้ย เพิ่งมาดู น้องเขยบอกเพิ่งมาดู แตกแยะไปหมดแล้ว แตงไทย อุปกรณ์ อุปกรณ์เกียมปอก ผ่าแล้ว ผ่าแล้ว ปอกแล้ว แต่ยังไม่หมด สิ่งนี้ยังไม่ได้ปอก จะใส่หมดไหม เดี๋ยวมาหั่นเป็นชิ้น หั่นแบบนี้ก่อน ที่หั่นก็มี หั่นชิ้นใหญ่ๆ ไปเลย นี่อีกลูกหนึ่ง อีกลูกก็สุก แต่คนละเนื้อ คนละเนื้อ นี่แตงไทย ไทยบ้านเรา อันนี้ปอกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาหั่น เดี๋ยวเราก็จะมาหั่น ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ ทำน้ำกะทิ กินแต่แตงไทย กินแต่ต้องแตงไทย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหนึ่งลูก <laughs> ปอกเสร็จแล้วหนึ่งลูก ช้ำก็ไม่เอา ตรงไหนช้ำเราก็ไม่เอา จะปอกอีกลูก ไม่รู้ใส่ถ้วยหมดไหม น่าจะหมดนะ น่าจะหมด ใส่ถ้วยนี้ อันนี้ช้ำ อันนี้ลูกนี้ช้ำกว่าอีก เพราะว่าลูกใหญ่จะช้ำ ลูกนี้นิ่มกว่าอีกเอง นี่ช้ำเลย เออ ต้องประคองนะเนี่ย แบบแซะอะ น้ำตาลใส่เราก็แซะกินได้เลยเนี่ย จับปอกเปลือกช้ำนะเนี่ย จับปอกเปลือกก็จะช้ำ นิ่มอะ นิ่มกว่า อันนู้นยังแข็งนะ แตงไทยเรายังแข็ง เนี่ย ถึงช้ำถึงแตกก็เนื้อก็ยังแข็งยังแน่นอยู่ อันนี้สิ โอ้โห นิ่มเลย นี่เนื้อนิ่มเลย ช้ำ ทีแรกคิดว่าจะไม่ช้ำ ช้ำมากกว่าอีก อันนี้ไม่ดีเราก็ <laughs> เดี๋ยวมาปอก ปอกกันว่าจะได้แค่ไหน ปอกเสร็จแล้ว ปอกเสร็จแล้ว ดูพันธุ์นี้ก็จะนิ่มเละ นิ่ม พันธุ์นี้จะนิ่มมาก มองมันไม่สุก โน่น อันนู้นพันธุ์ไทย อันนี้พันธุ์ไทย ค่อยช้ำ เนื้อไม่ค่อยจะเละ สุกแตกแยะ แต่เนื้อไม่ค่อยเละ ได้สองถ้วย อันนี้ที่ไม่ค่อยสวย อันนี้ไม่สวย ที่ไม่สวยได้อีกหนึ่งจาน มีน้ำกะทิ ใครมีน้ำกะทิเอามาแลกเร็ว มาแลกแตงไทยกัน น้ำกะทิเอามาแลกแตงไทยกันดู พอปอกแล้วมันก็สวยงาม ชิ้นโตโตเลย ชิ้นโตโตไปเลย ชิ้นโตโตเต็มคำ เต็มคำไปเลย นี่ นี่ มากินน้ำกะทิ กินแตงไทยกันเร็ว คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ จ้า จะไปถ่ายในตู้เย็น ตู้เย็นก็ยังมีมะม่วงอยู่นะ ตู้เย็นก็มีมะม่วงสุก มะม่วงสุก ซื้อมาเมื่อวานนี้ 100 ให้หลานชาย กลับจากเข้าค่าย มะม่วงสุกมั่ง แตงโมมั่ง คลิปนี้แค่นี้ละจ้า ไปละจ้า บ๊ายบาย